Gold spot บวกแรงร่วม สามสิบ ดอลลาร์หลังสงครามอิสราเอลกลุ่มฮามาสส่อบานปลาย ส่วนทองไทยบวกเล็กน้อยเมื่อเงินบาทขยับแข็งค่า สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ สิบ ตุลาคมนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยเช้านี้กันก่อนเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาท สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตามทิศทางตลาดโลกหลังดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าตาม bond yield ที่ค่อนข้างปรับตัวลงมามากเลยเนื่องจากตลาดกังวลถึงปัจจัยเสี่ยงจากสถานการณ์สู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสรวมถึงคาดว่าเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้คาดว่าเงินบาทจะขึ้นไหวในกรอบ สามสิบหกจุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์ ทางชนิงโกมองว่าราคา gold spot สามารถ breakout แนว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ขึ้นไปได้แล้ว โดยไม่มีการลงมาปิด gap ถือเป็นรอบการ panic buy อีก step หนึ่งนะครับ จากข่าวการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส นักลงทุนระยะกลางที่เข้าสะสมไปแล้วแถว สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หรือว่าสูงกว่านั้นเช่น สามหมื่นสองพัน หรือว่า สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท เริ่มแบ่งปล่อยขายทำกำไรนะครับ เอาตัวบนสุดขายออกมาก่อน ที่เหลือก็ถือเก็งกำไรต่อนะครับ ส่วนนักลงทุนระยะสั้นควรรอให้จังหวะราคา gold spot พักฐานหรือว่าเงินบาทพักฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ น่าจะปลอดภัยมากกว่าการไล่ราคา โดย Shining Gold ให้แนวต้านทองไทยที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขณะที่ภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ปิดปรับตัวขึ้นมา ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับ มาปิดตลาดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ โดยได้แรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากที่กลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลตั้งแต่ช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนจะถูกอิสราเอลโต้กลับด้วยการส่งเครื่องบินถล่มฉนวนกาซาทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนไปแล้วนะครับ โดยรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้ประกาศปิดล้อมฉนวนกาซาโดยจะตัดการส่งกระแสไฟฟ้าพลังงานอาหารและน้ำเข้าไปดินแดนดังกล่าวนะครับ แต่การสู้รบก็ยังดำเนินการต่อหลังทางการอิสราเอลรายงานว่ายังไม่มีการเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกันกับกลุ่มฮามาสซึ่งมีอยู่ราวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คนนะครับ ขณะที่โฆษกทำเนียบเครมลินกล่าวว่ารัสเซียมีความกังวลต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเพราะเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคพร้อมระบุว่าจำเป็นจะต้องทำให้สถานการณ์การสู้รบกลับสู่ความสงบโดยเร็ว นอกจากนั้นราคาทองคำยังได้แรงหนุนจากคำกล่าวของประธานเฟดสาขาดัลลัสที่ระบุว่าหากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูง เฟดก็อาจจะต้องชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ สัปดาห์นี้นักลงทุนจับตาการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนกันยายน ซึ่งจะออกมาในช่วงดึกคืนวันพุธตามเวลาในประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นก็จะรอดูตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนกันยายนที่จะประกาศในวันพฤหัสนะครับ เพื่อประเมินถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟด เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศ วาย แอล จี หรือว่าทองคำมีแรงซื้อดันราคาให้เพิ่มขึ้น แม้ว่าจะมีแรงขายทำกำไรสลับเข้ามาบ้าง แต่หากราคาปรับตัวลดลงจำกัดนะครับ จะทำให้มุมมองเชิงบวกเพิ่มขึ้นนะครับ โดย วาย แอล จี แนะนำให้พิจารณาโซน หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ในการเปิดสถานะซื้อ แล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาย่อตัวลงหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ ขณะที่การปิดทำกำไรต้องรอการปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้านโซน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ด้านออสเตรเลียมองว่าราคาทองคำ gold spot ยังทะยานขึ้นต่อหลังสามารถเบรกแนว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้ โดยมีเป้าหมายถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ หากเบรกไม่ผ่านแนะแบ่งขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ เนื่องจากใน time frame สี่ ชั่วโมง ได้เข้าเขต overbought อาจจะเผชิญแรงขายตามมานะครับ โดยออสซิลิสให้แนวรับราคา gold spot ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ขณะที่ออสซิลิสยังมองว่าราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ หลังจากสงครามอิสราเอลและกลุ่มฮามาสได้เข้าสู่วันที่สี่แล้ว ทำให้คาดว่ายังมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย โดยผู้ซื้อเฮงให้รับที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ปิดท้ายที่ เอส ซี ที Gold มองว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังขับดันราคาทองคำให้สูงขึ้น ตลาดจับตาว่าสงครามนี้จะขยายวงกว้างหรือแค่ยืดเยื้อภายในประเทศอิสราเอล ดังนั้นสัปดาห์นี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้น ซึ่งมีผลต่อราคาน้ำมันแล้วก็ราคาทองคำนะครับ นอกจากนี้ในคืนวันพฤหัสต้องรอดูดัชนีเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ของสหรัฐว่าจะลดลงตามที่คาดหรือไม่ และถ้าน้ำมันยังไม่ยอมลงมองว่าอัตราเงินเฟ้อจะลงได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เฟดก็จะเล่นบทบาทขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งกระทบต่อราคาทองคำในเดือนหน้านะครับสถานะตอนนี้ทาง เอส ซี โก มองว่ายังเป็นกรอบ sideway นะครับ อยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า จุดเข้า buy แนะนำที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ เป้าหมายที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ โดยมีจุด stop loss ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D แล้วก็ขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิริสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที ดี ซี โก จำกัด แล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ